เดินตั้งแต่หน้าประตูรั้วเลยนะเข้าไปที่ประตูบ้าน
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปห้องต่างๆของบ้าน แล้วก็ห้องนอน
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ห้องนอนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดคุณมีเป็นชามสักอันหนึ่งที่เป็นโลหะนะครับ แล้วก็หาไม้สักอันหนึ่งเคาะเพื่อให้เกิดเสียง
อ๋อ เคาะด้วย
ให้มันเคลื่อนไหว
เคาะ
ให้คือมันเงียบมานานแล้ว ให้มันเคลื่อนไหวให้มันเกิดเสียง
อ๋อ อ
เสร็จืแล้วก็
ม
เอ่อ ทุกอย่างเรียบร้อยหมดนะ ก็ไปหากระดิ่ง กระดิ่งลมหรือโมบายเนี่ย
นี่ค่ะให้ดูค่ะ
นะฮะ
ของเราก็มีนะคะ
นะครับ อ่า อันนี้เป็น
นี
เป็นหกแท่งนะฮะ
่
เราอาจจะไปห้อยไว้ที่ประตูใหญ่ของบ้าน
สวยงาม เสียงเพราะด้วยนะคะ
ประตูใหญ่ของบ้าน แล้วก็ เอ่อหน้าต่าง
อ๋อ ค่ะ
ประตู ประตูหน้าแล้วก็ประตูหลัง แล้วก็หน้าต่าง ห้อยเพื่อให้มันเกิดเสียง
อืมนี่
คือพลังอินคือมันไม่เคลื่อนไหวมานานเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้มันเกิดเสียง
เสียงเพราะด้วย
ครับ เอ่อ ชาวจีนตั้งแต่โบราณเชื่อว่ามันสามารถที่จะสลายพลังงานด้านลบของบ้านได้อย่างดี
โอ้ เพียงแค่เนี้ยนะคะ กระดิ่งเนี่ยนะคะ
ใช่คือมันต้องเป็นเสียงที่เป็นเกิดขึ้นจากคลื่นโลหะ
ค่ะ นี่แหละ นี่ก็เป็นโลหะค่ะ
นะครับ ก็นั่นแหละครับ แล้วก็ไปแขวนไว้ตาม เอ่อ ประตู แต่ผมเน้นว่าน่าจะเป็นประตู
ค่ะ
ประตู ประตูใหญ่อะประตูหลักของบ้าน
ประตูใหญ่เลย
แล้วก็ประตูหลังบ้าน
อืม คือหน้าบ้านกับหลังบ้าน
ใช่
ต้องแขวน
นะครับ นะครับ
อื
เนี่ยคือคือการแก้แบบ
ม
แบบง่ายๆง่ายๆใช่
อันนี้ง่ายๆเลยนะคะคือทำได้ด้วยตัวเองกำยานหาซื้อได้เพียบเลย เกลือข้าวสารบ้านมีอยู่แล้ว
ไม่ไม่ ใช่ครับ
นะคะ
นะครับ
กำยานนี่เราต้องจุดไว้ทุกที่ในบ้านเลยหรือเปล่าคะ
ก็
ถามนิดนึงค่ะ
เราเราเราจุดไว้แล้วก็เราก็เดินไปตาม ตามห้องต่างๆของบ้าน
อ๋อ คือเราถือใส่ถ้วย
ใช่
ถ้วยดำที่บอกไป
ใช่
เราก็ถือไปตามบ้าน
ไม่น่าเชื่อนะว่าเกลือเนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกมากจะซึมซับพลังงานที่ไม่ดีของบ้านได้หมดเลย แต่ว่าจะทำสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยหมายความว่าเราทำความสะอาดในบ้านแล้วนะ
ต้องทำความสะอาดก็คือต้อง
อ่า
Big Cleaning Day ในบ้านก่อนเอาให้สะอาดเอี่ยมเลยนะ
ให้สะอาดก่อน
ถึงจะมาเสริมฮวงจุ้ยอีกทีหนึ่งนะที่บอกไป
ใช่ นะครับ นี่เป็นวิธีที่ง่ายๆ
อ่า
ง่ายมาก
ง่ายๆอ่ะทวนอีกครั้งหนึ่งง่ายๆค่ะ เกลือ
ครับ
ข้าวสาร กำยานนะคะ เกลือกับข้าวสารเนี่ยเราก็ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ไว้ตามมุมห้องที่อาจารย์บอก ไม่ต้องไปโปรยทั้งบ้านใช่ไหมคะ
ครับ
ตามไว้ตามมุมห้อง จุดกำยานไว้ในโถ ในถ้วยสีดำนะคะ แล้วก็เดินไปให้ทั่วบ้านเลย ตั้งแต่ประตูหน้าบ้านเข้ามาเดินไปให้ทั่วบ้านเลย แล้วถ้าจะให้ดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ซื้อนี่ค่ะ ในรายการของเราก็มีนะคะ ตามเบอร์ call center ที่ขึ้นอยู่นะคะ นี่เลยโทรเข้ามาสอบถามได้ ราคาเท่าไหร่อย่างนี้ จะเป็นกระดิ่งอย่างนี้ ให้เสียงที่ไพเราะ
คือกระดิ่งลมเนี่ยผมอธิบายนิดนึงว่า เอ่อ บาง บางครั้งเราจะไปเจอที่เป็นห้าแท่งนะ แต่ผมจะ
อ๋อ
จะไม่ ไม่ ไม่ ไม่แนะให้ใช้ ผมจะให้ใช้หกแท่ง ก็คือนี่คือหกแท่ง
ค่ะ ของเราหกค่ะ
เขาถือว่าเลขหกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของธาตุทอง
อ
นะคืรับซึ่ง
มอ้าว ก็ดีสิคะธาตุทอง
ซึ่งซึ่งใช่ นี่คือธาตุโลหะ คือธาตุทองอันเดียวกัน
ค่ะ
และสังเกตดูเสียงมันจะ มันจะกังวานไพเราะมาก
นี่
อ่า คนจีนก็ถึงเปรียบเทียบแต่โบราณว่าผู้หญิงที่เสียงไพเราะเนี่ย มันจะเหมือนกับเสียงแผ่นหยกกระทบกัน หรือเสียงพวกเนี้ยมันจะกังวานใส
โอ้
ก็คือเนี่ยฮะ
ค่ะ อย่างนี้นี่เองเพราะอันนี้ก็สวยด้วย
นะครับ นะครับ แล้วก็ถามว่าถ้าเกิดมันมีเอ่อมันแล้วแต่บ้านนะบางบ้านถ้าเกิดว่าเป็นบ้านหลังใหญ่ประตูใหญ่หน่อยก็อาจจะไปหาไซส์ที่ที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงแต่ไม่ใช่บ้านหลังเล็กไปใช้อันเท่านี้ไม่ได้ให้มันสมดุลผมบอกแล้วต้องสมดุล
ใหญ่กว่านี้หน่อย ต้องให้สมดุลกับบ้านด้วยนะไม่ใช่บ้านหลังนิดนึงกระดิ่งอันเบลอเลยบ้านหลังใหญ่กระดิ่งอันน้อยนึง
นะครับ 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 น้อย นะครับ
อย่างที่บอกค่ะที่อาจารย์บอกติดไว้ประตูหลักๆของบ้านนะคะ หน้าบ้านด้วยหลังบ้านด้วยถ้าคุณผู้ชมมีบ้านไซส์ที่คิดว่าเออเหมาะนะกับขนาดอย่างนี้
ครับ
โทรศัพท์เข้ามาค่ะ สอบถามราคาของเราได้ราคาไม่แพงเลยนะคะ อาจารย์เป็นคนแนะนำด้วยนะคะ
ครับ
อ่ะเราคุยกันในเรื่องของฮวงจุ้ยละ
ครับ
ฮวงจุ้ยน้ำลดทีนี้เนี่ยคุยในเรื่องของอีกเรื่องนึงค่ะสำคัญ อันนี้เกี่ยวเกี่ยวกับตัวบุคคลเลย อยากทราบเลยอาจารย์ในเรื่องของโง่เฮงกันบ้าง
ครับ น่ะผมว่าแล้ว
<laughs> ผู้หญิงอาจารย์ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยโง่เฮงหนูว่าเป็นสิ่งที่สำคัญบางคนบอกเอ้ยเห็นหน้านี่เอ้ยโง่เฮงดีนี่
ครับ
คำว่าโง่เฮงดีเนี่ยของเขาเนี่ยดูยังไงคะอาจารย์ว่าคนนี้เนี่ยต้องรวยหรือว่าอนาคตเนี่ยรวยแน่อ๋ออาจารย์ดูยังไงคะ
อืม ครับ เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นจะบอกว่าดูยังไงนะผมอธิบายก่อนโง่เฮง
อ่าค่ะ อ่าอธิบายก่อนโง่เฮงคืออะไร
อ่า โง่นี่คือห้า
ห้า
เฮงนี่คือลักษณะ โง่เฮงก็คือลักษณะหรือธาตุทั้งห้านั่นเอง
ธาตุทั้งห้า
ลักษณะบุคคล
ค่ะ
ก็ขนาดม้า ยังมีลักษณะตรงนี้เราดูรู้ว่าม้าตรงนี้สง่างาม
ใช่เขาจะมีลักษณะ อ่าอะไรดีบ้าง
แล้วคนเราที่เป็นสัตว์ประเสริฐมันจะไม่มีลักษณะได้ไง
อ๋อ
มันก็ต้องมี ฉะนั้นเราเห็นแล้วว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ธรรมชาติเขาให้มาแต่เราสามารถที่จะใช้ดูถึงเรื่องของพฤติกรรมความสามารถอุปนิสัยหรือการขึ้นลงของชะตาได้
ค่ะ
ดูจากอะไรดูจากใบหน้าเลยโง่เฮงนั่นเอง
อืม โอ
อืม้
ค่ะ
เมื่อกี้ถามไปนะคนรวยอะไรนะคน มีฐานะดูยังไงเหรออืม
ใช่ค่ะ ค่ะ
จะไปดูใครหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ต้องดูใครอาจารย์ดูตัวหนูเองก่อนว่าหนูจะเป็นยังไงจะมาโง่เฮงดีไหมอะไรอย่างนี้อาจารย์
อืม อ๋อ อืม นะจริงๆเอ่อ รากฐานของโง่เฮงมันมีอีกหลายขั้นตอนนะแต่ผมจะพามาถึงตรงนี้ก่อนเลยว่า
ค่ะ อ่า
คนมีฐานะดูอย่างไร
ค่ะ
นะ ให้สังเกตหลักๆนะครับบนอวัยวะ สองสาม อย่างบนหน้า
อ่ามีอะไรบ้าง
นะครับหนึ่ง จมูก อืม
จมูก
จมูก
<laughs> ค่ะ
นะครับ
จมูก
เอ่อคนที่หลักทรัพย์หรือหรือมีหลักทรัพย์ฐานะดีหรืออนาคตข้างหน้าจะมีหลักทรัพย์ฐานะดีนะครับ จมูกเขาจะอิ่ม ปีกจมูกจะหนา นะครับปีกจมูกจะจะหนาคือเขาเรียกตีมึงอ่ะคือตำแหน่งปีกจมูกเนี่ยจะหนาและจมูกที่ดีนี่คือดูแล้วกลมนะบางคนไม่เข้าใจผิดว่าโอ้โหจมูกต้องแหลมต้องโด่งอันนั้นมันหมอคะไหลอันนั้นนะอันนั้นนะมีแต่ปัญหา
กลม อ่า วาย
จมูกที่ดีคือปลายจมูกต้องดูกลมดูใส
กลมใส
กลม ใสแล้วก็ดูแล้วมีเนื้อ
แบบอาจารย์ หนูกำลังมองเลยว่าแบบอาจารย์เลยมีเนื้อ
แหม โ
<chuckles> กลมใสอืม
นี่ดูซินแสเลยนะเนี่ย
<laughs> ดูกันเองก่อนนี่แหละค่ะอาจารย์คะ
ดูกันเองนะต้องกลมและใสและมีเนื้อ
อืม
นะครับ อีกอันนึงคืออะไรลองทายสิ
นอกจากจมูกใช่ไหมคะ
อืมอืม
หลาย ๆ คนหนูคิดว่าน่าจะเป็นหน้าผาก <chuckles> ถูกไหมคะอาจารย์
อืม ผิด
ผิด เอ้ยสอบตกเรื่องฮวงจุ้ย
<laughs> นะครับหน้าผากก็บอกได้ส่วนหนึ่ง
ก็ส่วนหนึ่ง
นะฮะ แต่ว่าอีกอันนึงนะ นี่เป็นเคล็ดลับเลยเนี่ย บอกที่นี่ที่เดียวนะ
ค่ะ
ไปดูที่ติ่งหู
ติ่งหู
อืม คนที่ติ่งหูมีเนื้อนะ
ค่ะ
มีโอกาสที่จะมีหลักทรัพย์หรือฐานะได้มากกว่าคนที่ติ่งหูไม่ค่อยมีเนื้อ
อาจารย์ก็ติ่งหูเยอะ
อันนี้เมื่อกี้มองนี่คือมอง
มองติ่งหูอาจารย์อยู่ค่ะกำลังกำลังสังเกตไหม
อ๋อนะฮะนึกว่าผมพูดอะไรผิดแล้วแบบ
หนูสังเกตติ่งหูอาจารย์อยู่
อ๋อนะฮะติ่งหู ติ่งหู ถ้าติ่งหูมีเนื้อนะครับ
อ้อ
จับดูมีตี้ตุ้งเนี่ยนะ นั่นน่ะ ถ้าสองอย่างนี้เนี่ยใช้ได้นะโอ้
ค่ะ
มีโอกาส หยิบชิ้นปลามัน
แล้ว โอ้โฮ แล้วถ้าสมมุติว่าจมูกสวยแต่ติ่งหูเนื้อน้อย
อืม อืม
อย่างเงี้ยล่ะอาจารย์
ก็ ก็ เอ่อ อาจจะหามาได้ เอ่อ ร้อยหนึ่ง
อือฮึ
ภรรยาขอไปห้าสิบ
คือจะต้องจ่ายเพราะคนรอบข้างว่างั้นประมาณนั้น
เอ่อ ผมเปรียบเทียบให้ฟังนะฮะ นะครับ แต่ว่าผมบอกก่อนว่าคือหลายครั้งเนี่ยบางคนไปคิดไปดูอย่างเดียว คือหลักโงเ่เฮงต้องดูทั้งหน้าก่อนนะ
ทั้งหน้าก่อน
อืมไม่ใช่โอ้โหคนนี้จมูกใหญ่ต้องรวยแล้วบางคนยังจนอยู่เลย
คือต้ององค์ประกอบทั้งหน้า
ต้องดูทั้งหน้าก่อนคือแล้วค่อย แล้วค่อยเอาตรงนี้เข้าไป ไปแมทช์ไปเมิร์ด
อ
คือทั้งหืน้าทั้งหน้าดูโอเค
ม
ราศีดูดีแล้วรูปหน้าต่างโอเคแล้วค่อยเอาตรงนี้เข้าไปเมิร์ด
อ๋อคือไม่ใช่จะดูเฉพาะส่วน
คือถ้า ใช่บางคนไปดูแล้วไปดูแบบไปดูแต่ติ่งหูอย่างเดียว ไปดูจมูกอย่างเดียว มันไม่ได้
<chuckles> ค่ะ
อันนั้นผิดขั้นตอน
อ๋อ ค่ะ
ต้องดูหน้าข้างหน้าก่อน
อืม ทีนี้อาจารย์มีตัวอย่างไหมคะหรือจะว่าเป็นพวกนักแสดงหรือใครก็ได้ค่ะ
อือหือ
ที่เขาเนี่ยโหงวเฮ้งดีอะ หน้าเขาโหงวเฮ้งแบบดูดีเลย แล้วก็รวย อืม
จริงๆนะฮะผมมีอยู่สองท่านแต่อยู่ต่างประเทศแต่เดี๋ยวคิดว่าทางรายการน่าจะมีภาพของท่านสองท่านนี้แจ่มๆมาให้ดู
ค่ะ เอาได้ค่ะ มีค่ะมีเดี๋ยวเราขึ้นมาให้ดูเลยค่ะว่าใคร
นะ เขาเป็นดาราดัง
อือฮึ
อีกท่านหนึ่งนี่ โอ้โห เป็นเขาเรียกเป็นศิลปินตัวฉกาจ
อา
รายได้ต่อปีนี่ โอ้ย เยอะมาก คนหนึ่งคือทอมแฮงค์
ทอม แฮงค์อุ๊ย
อืมไปดูจมูกทอมแฮงค์เถอะ
ทอมแฮงค์ อืม
โอ้โห ทั้งใหญ่ทั้งหนา
ก็ดูภาพอยู่นะคะ จมูกฝรั่งเขาใหญ่เขาหนานะอาจารย์นะ
ไม่จริง บางคนคม
อ๋อ บางคนคมแต่ไม่ใหญ่ไม่หนา
คมเขาไม่กลมไม่หนาเหมือน
ทอมแฮงค์
ท่านคุณทอมแฮงค์ไง
อ๋อ
บางคนคือนั่นจริงแต่เขา เขาไม่หนานะฮะ
ค่ะๆอืม
บางคนปีจมูกบาง โอ้แต่ทอมแฮงค์นี่ได้ทั้งหนาทั้ง ทั้ง เออ นั่นแหละ ดีมากอะ
<laughs> ดูจากภาพนี่นะ
นะฮะ นะฮะดีมาก
จมูกคือสวยมาก ดีมาก
นะครับแล้วสังเกตดูว่าเขาดังมาตั้งแต่สมัยเรา โอ้
ตั้งแต่หนูยังเด็ก ๆ จนหนูโต
เอ่อปัจจุบันเขาก็ยังยัง
หนูก็ก็คือก็ยังดังอยู่ก็ยังรู้จักอยู่
ยังดังอยู่
ทอม แฮงค์ อะนะคะ
อีกคนหนึ่งถ้าพูดมาต้องร้องอ๋อ
ใครคะ?
เฉินหลง อืม
โอ้แจ็คกี้ชานนั่นเอง
แจ็คกี้ชาน นี่แจ็คกี้หมิงนะครับ แจ็คกี้ชาน
<laughs> นี่อาจารย์แจ็คกี้หมิง
ครับแจ็คกี้ชานนะครับ
ปะทะกันเลยอ่ะ
โอ้โห คนนี้คือไอดอลของหลายคน และจมูกเขานี่มหากาฬเลย
อืม
โอ้เขาเล่นหนังมานี่ตั้งกี่ปีแล้ว ปัจจุบันนี้ยังอยู่ในทำเนียบอยู่
ก็ยังเล่น
แล้วก็ยังยังเป็นเป็นที่นิยมของของเอ่อหลาย ๆ ท่าน
กลุ่มแฟนหนังแอคชั่นหนังบู๊หนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบมากคุณผู้ชมก็ลองดูหน้าตัวเองสังเกตดูหลายๆคนคิดอยากจะไปทำศัลยกรรมตัดปีกจมูกบ้างเสริมให้มันแหลมบ้างอย่างที่อาจารย์บอกแหลมไปก็ไม่ดี
ใช่ อืม ครับ ครับ อืม คือทำมาทำได้ แต่มาคุยกันก่อน
ทำได้ อ้าวอยากคุยกับอาจารย์อ้าวได้สิ
เพราะว่า บางคนไปทำมาแล้วไปตัดมาแล้วอาจารย์ครับ
วะแก้แล้วอาจารย์
แล้วผมจะทำยังไงให้คุณกลับมาเหมือนเดิมนะฮะ
แก้แล้วอาจารย์
มันทำยากอ่ะ คือบางคนไปทำแล้วมาแล้วไงฮะ ฉะนั้นก่อนทำเนี่ยลองลองฉุกคิดสักนิดนึงก่อนว่าเออมันจะคือโหงวเฮ้งคืออย่างนี้นะผม คือสมัยก่อนตอนที่มีมีศาสตร์พวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาไม่มีเรื่องการแต่งหน้าไม่มีการศัลยกรรม
ไม่มี ค่ะ
ปัจจุบันมันมีตัวช่วยตรงนี้เยอะมากซึ่งซึ่งดีนะฮะไม่ใช่ไม่ดีนะฮะแต่ทำแล้วเนี่ยต้องให้ดูดีขึ้น
เยอะมาก ดีนะคะ ไม่ใช่ทำแล้วแย่ลงบางคนสวยขึ้นจริงแต่ว่าชีวิตแย่ลง
เอ่อทำแล้วต้องดูดีขึ้นอ่ะบางคนทำแล้วหน้าเปลี่ยนดีขึ้นโอ้โหอันนั้นซินแสยกนิ้วให้เลย แต่บางคนถ้าเกิดทำแล้วมัน
ดีขึ้นเลย
drop ลง อันนี้ก็ต้องคุยกัน
อืมนะ
อืมนะครับ
อย่างนี้เนี่ยปรึกษาอาจารย์ได้ก่อนจะไปทำหรือว่าถ้าใครอยากจะเจออาจารย์ตัวจริงอยากจะให้อาจารย์ไปแก้ฮวงจุ้ยถึงบ้านก็ได้เช่นเดียวกันนะคะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามที่ call center ของเรานะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะแก้ฮวงจุ้ยกันหลังน้ำลดหรือว่าบ้านคุณผู้ชมนะคะบ้านก็ไม่ได้น้ำท่วมหรอกแต่ว่าเรามีนี่ค่ะกระดิ่งโมบายนั่นเองนะคะที่จะแก้ฮวงจุ้ยให้ดีขึ้นนะคะไปแขวนตามหน้าบ้านหรือว่าหลังบ้านก็ได้ยังไงถ้าคุณผู้ชมสนใจโทรศัพท์เข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่จริงๆมีหลายเรื่องที่จะคุยค้างกับอาจารย์ไว้เยอะแยะเลยเอาไว้ครั้งต่อๆไปนะคะวันนี้เวลาใกล้หมดลงแล้วค่ะยังไงคุณผู้ชมนะคะถ้าสนใจนะคะย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งถ้าอยากจะให้อาจารย์นะคะไปดูฮวงจุ้ยที่บ้านท่านหรือว่าที่ทำงานหรือว่าที่คอนโดของท่านนะคะโทรศัพท์เข้ามาตามเบอร์
ครับ ครับ
call center ที่ขึ้นอยู่สอบถามกันได้นะคะหรือว่าสนใจในเรื่องของโมบายค่ะก็โทรศัพท์กันเข้ามาสอบถามกันได้และอย่าลืมค่ะหนังสือของอาจารย์ทั้งหกเล่มนี้จะซื้อเป็นเซตก็ได้หรือว่าซื้อกี่เล่มก็แล้วแต่นะคะโทรมาในรายการของเราในวันนี้นะคะลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะวันนี้เวลาก็จะหมดลงแล้วค่ะอาจารย์ขอขอบคุณอาจารย์พงศดาอยู่ว่าอาจารย์แจ็คกี้มากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยกับเราขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ ครับ
ค่ะวันนี้ค่ะเราสองคนนะคะลาไปก่อนพบกันใหม่นะคะกับรายการเปลี่ยนฮวงจุ้ยเปลี่ยนชีวิตชีวิตของคุณจะเปลี่ยนขึ้นไปในทางที่ดีได้ด้วยฮวงจุ้ยกับเราสองคนค่ะตามวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะวันนี้ค่ะกิ๊กและอาจารย์พงศดายูนาทองหรือว่าอาจารย์แจ็คกี้หมิงลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ